6 เหตุผลว่าทำไมน้ำมันปลาถึงมีความสำคัญต่อร่างกายค่ะ คลิปนี้สนับสนุนโดย Bluzone 1. ต้านการอักเสบในร่างกายและบรรเทาอาการปวดข้อได้ เพราะว่าน้ำมันปลานะคะจะมีเจ้า EPA ที่ช่วยต้านการอักเสบในร่างกายได้ จึงไปบรรเทาโรคต่างๆ ที่เกิดจากการอักเสบได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้ออักเสบ เส้นเอ็นอักเสบ ปวดตามข้อ และช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดหัวใจได้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยอักเสบมากๆ จะทำให้เซลล์ของร่างกายของเราเสื่อม แล้วก็แก่เร็วค่ะ ดังนั้นน้ำมันปลานะคะ มันจึงเป็นเหมือนกรดไขมันชะลอวัยค่ะทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้เซลล์ของเราเสื่อมหรือว่าแก่เร็วนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะน้ำมันปลาจึงมีประโยชน์ต่อการชะลอวัยได้ด้วย ซึ่งเป็นประโยชน์ที่หลายคนคิดไม่ถึงค่ะ และถ้าร่างกายของเรามีความสมดุลโอกาสในการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคมะเร็งก็น้อยลงด้วยนะคะ ดังนั้นจึงเป็นประโยชน์ข้อที่ 2 ค่ะ คือ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ โดยมีงานวิจัยมาแล้วนะคะพบว่าน้ำมันปลาค่ะช่วยป้องกันและยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็ง ทั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่ ต่อมลูกหมาก เต้านม และยังช่วยทำให้ยารักษามะเร็งมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ น้ำมันปลานี้ยังไปยับยั้งการพัฒนาเนื้องอกในเต้านม ซึ่งก็มีงานวิจัยมาแล้วนะคะว่าผู้หญิงที่กินน้ำมันปลาตั้งแต่วัยผู้ใหญ่ตอนต้น จนถึงวัยกลางคน จะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านม และมะเร็งเยื่อบุมดลูกได้ด้วยค่ะ 3. ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ข้อนี้ก็มีหลักฐานจากหลายแหล่งเลยนะคะ ที่พบว่าเจ้าน้ำมันปลานี้มันสามารถไปช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ค่ะ ซึ่งเป็นไขมันที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจได้นะคะ และยังไปช่วยปรับสมดุลของคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ด้วย โดยไปลดไขมันเลว LDL ได้ด้วยค่ะ 4. ช่วยเรื่องของความจำให้ดีขึ้น และป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้ค่ะ เพราะว่าในน้ำมันปลาค่ะจะมีเจ้าสาร DHA และ DHA นี้ก็จะเป็นสารสำคัญที่เป็นโครงสร้างหลักในสมองของเรา ดังนั้นการกินน้ำมันปลาจึงช่วยทั้งบำรุงสมอง บำรุงความจำ และป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นั่นเองค่ะ และไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องของการชะลอการเสื่อมของสมองนะคะ แต่ยังช่วยป้องกันการฝ่อของสมองในผู้สูงอายุได้อีกด้วย โดยมีงานวิจัยหลายแหล่งเลยค่ะพบว่าผู้ที่กินน้ำมันปลาจะมีความเสื่อมของสมอง และการหดตัวของสมองน้อยกว่าผู้ที่ไม่กินน้ำมันปลาค่ะ 5. ช่วยให้อารมณ์ดีและต้านภาวะซึมเศร้าและวิตกกังวลได้ค่ะ เพราะว่าในน้ำมันปลานี้นะคะ จะเป็นส่วนประกอบสำคัญในฮอร์โมนของเราค่ะ และมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาและการทำงานของระบบสมองส่วนกลางของเราค่ะทุกคน ดังนั้นถ้าเราขาดน้ำมันปลาไปจะทำให้อารมณ์ของเราแปรปรวนได้ และทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้น้ำมันปลาเองถือว่าเป็นทางเลือกใหม่นะคะ ในการรักษาผู้ป่วยที่เป็นภาวะซึมเศร้า หรือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยค่ะข้อที่ 6 ช่วยเรื่องผิวพรรณและเส้นผมของเราให้มีสุขภาพดี ข้อนี้ก็มีงานวิจัยจากหลายแหล่งเลยนะคะ ที่พบว่าน้ำมันปลาช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยของผิวเราได้ค่ะ และช่วยให้ผิวพรรณของเรานะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น เรียบเนียนขึ้น ไม่หย่อนคล้อย แล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วยค่ะ โดยน้ำมันปลานะคะ จะช่วยลดการอักเสบของผิวที่เกิดจากแสงแดด และบรรเทาอาการผิวไหม้จากแสงแดดได้ด้วยนะ และถ้าใครขาดน้ำมันปลาค่ะ ก็จะทำให้มีปัญหาสภาพผิว เช่น เกิดรังแค ผมบางลง เป็นกลาก โรคสะเก็ดเงิน ผิวแห้งง่าย ผิวหย่อนคล้อย ไม่เต่งตึงได้นะคะ เห็นไหมคะว่าประโยชน์ของน้ำมันปลามีมากมายเลยล่ะค่ะ ครอบคลุมไปตั้งแต่สมอง อารมณ์ ผิวพรรณ และป้องกันความเสี่ยงจากการเกิดโรคต่างๆ ได้ด้วยนะคะ โดยเจ้าโอเมก้า 3 ในน้ำมันปลานี้จะเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าใครต้องการเสริมโอเมก้า 3 จากน้ำมันปลานี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องได้รับจากการทานอาหารที่มาจากแหล่งปลาทะเลน้ำลึกเท่านั้นค่ะ หรือทานในรูปแบบของอาหารเสริมก็ได้นะคะ ประโยชน์มากมายขนาดนี้ก็ลองหามาทานกันดูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสาระความรู้เรื่องน้ำมันปลาที่แพรและเพจ Bluzone ตั้งใจนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ คลิปหน้าจะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมาฝากทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Bluzone ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย